นี่คุณการวันก่อนผมไปงานแต่งมาเขาเปิดเพลงของคุณพ่อไวยพจน์เพชรพืชเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไวยพจน์เพชรพัฒน์
เฮ้ย
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ยถูก
ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
แล้ว
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ
เอางี้เรามีโจทย์ค่ะ คุณการ
ครับ เป็นเกมเล็ก ๆ นะฮะที่จะให้คุณพิบตอบคำถามนะครับ
อ่าฮะ ได้เลย
คุณพิบคุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ครับ เรามีคำถามอยู่คำถาม
พร้อมนะคะ
ครับผม
หนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณตอบได้เนี่ย
ได้รางวัล
ครับ
รางวัล
แต่ถ้าตอบไม่ได้
ครับ คุณต้อง
โดนทำโทษ
อ่าโดนทำโทษ
ครับผม
ทำโทษมีอยู่ในใจของดิฉันนี่แหละ เอาเป็นว่าคำถามเลยค่ะ คุณการ
คำถามก่อนนะครับ ฟังฟังดีๆนะฮะ
อ่าฮะ
มีสุนัขตัวหนึ่งนะครับ เดินทางไปเจออ่ะเจอสามแยกทางสามแยก
อือฮึ
ข้างซ้ายเป็นเหว ข้างขวาเป็นโรงฆ่าสัตว์
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นทางตัน
ค่ะ
เป็นอ่าคุณพิบครับอ่าคุณพิบจะเลือกไปทางไหนฮะ
ทางตัน
อ่ะทำไมไปทางตันครับ
เพราะผมเป็นหมาผมก็จะขุดลงไปข้างล่าง
ผิดครับ
อ่า
ผิดเหรอคะ
ผิดครับ
คำตอบคือ
คำตอบคือคุณพิบจะไปเลือกทำไมครับ คุณพิบไม่ใช่หมาฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าค่ะคุณพิพตอบผิดค่ะ
แม่งเป็นมุกใหม่มาก ๆ เลยครับผม
มาค่ะ
ครับ
เราจะทำโทษคุณพิพด้วยการ
ปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีด โอเค
อ่า
คุณพิพพร้อมแล้ว
ไหวไหมฮะ
เริ่มค่ะ
สิบทีครับสิบทีนะฮะ
สิบนะคะ
เอาละฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
หก
ห้าหกห้า
เจ็ด
ห้า
แปด
โอเค โอเค โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
และนี่ก็เป็นการแกล้งนะคะ
คุณพิพครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการเก็บตกค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรายังอยู่ในช่วงของเออการทำสกู๊ปของการเป็นยามนะคะ แล้วก็หน้าที่ของรปภนั่นเองค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณพิมพ์มากเลยนะคะ ในช่วงนี
ครับขอบคุณมากค้รับ.